ได้แต่เพื่อนๆ ภูเขาสูงมากเลยนะนู่ฝากนูน นะฝากนูนดู ก็ถ้ายืนบนนี้ก็ใกล้เคียงกัน นะ นี่นี่ บนโยดกันนี่ของผมบนโยด นี่เท้ง สามพันลิตร ได้น้ำ นะ น้ำขึ้นมาดู ข้างล่างนู่น นี่ฮุบข้างล่างนู่นครับเพื่อนๆ สามสี่ร้อยเมตรเนี่ยข้างล่างรู้ป่ะ ความชันความสูงเนี่ยว่าให้ขึ้นมาได้ครึ่งชั่วโมงว่าให้ถึง นะเดินขึ้นมาครึ่งชั่วโมงเลยว่าให้ถึงบนนี้นะ เนี่ยทั้งสามพันลิตรนะ น้ำข้าวกับน้ำออกก็คือสมดุลกัน นะ ดูด่ะนี่สโลว์เบาๆเวียเครื่อง นี่ ทอนิ้วครึ่งนะหลอดนิ้วครึ่งวันนี้ ดูนะครับนะสูงมากเลย นะเนี่ยบอกเพื่อนๆเลยว่าถ้าว่า กังวลเรื่อง ไม่มีเครื่องดันน้ำขึ้นบนยอดเขาสูงนะครับนะ ใช้ปั๊มสามสูบเลยนะปั๊มสามสูบที่ว่าท้ายเลวันโกนนี่เลย นะครับชุดด้วยเครื่องดีเซลสิบห้าเร่อ๋อสิบเอ็ดแรง นะขึ้นบายๆนี่นะนี่สโลว์ครับนี่สโลว์อย่างว่าสโลว์ นะน้ำมันเม็ดประมาณลิตรหนึ่งสองชั่วโมงไม่ถึงลิตรนะครับนะ โอเคนะครับท้ายเล่เล่นๆ โหบกันนี่เดินขึ้นมา ครึ่งชั่วโมงเรือว่างไอ้ถึงหยดนี้ครับดูละดูโคไป ดูดูดู อืม ที่การทุ่มทุ่มไม่ได้กองนิมเสีย โอเคกับเพื่อนๆนะ